ฮอย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน COMMART ที่ Bitec Bangna งานมีวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหานี้นะ แล้วก็ เออการเดินทางง่ายสุดก็นั่ง บี ที เอส ลง สถานีบางนาแล้วก็เดินเข้า commart เลยจบ เออวันนี้ก็แค่จะมาพามา จะพามาดูบรรยากาศแล้วก็ด้านในมีอะไรบ้าง แล้วก็มีของอะไรถูกๆบ้างเผื่อใครจะมาวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะ จะมาซื้อคอมมาซื้อ gadget เล่นเกมนู่นนี่นั่นก็เข้ามาได้ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน หรือว่า อืมใส่หน้ากากก่อน โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้ว เข้ามาที่แรกก็เจอ เจอจิ๊บเลย อีจิ๊บ บูธใหญ่ๆ ใหญ่โตมโหฬาร นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปดู นี่คือสิ่งดีๆในวันนี้
เต้นอะไรหน้าตู้เนี่ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค คุ้มแล้ว กลับ ที่นี่ดีมากเลยอ่ะสำหรับคนที่จะมาซื้อหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยเออแบบ วางให้ลองพรึบเลยแทบทุกรุ่นอ่ะคือแบบลองใช้ได้หมดเลยอ่ะจะได้รู้ว่าแบบชอบไม่ชอบใส่แล้วสบายไม่สบายฟังเสียงเป็นยังไงคือแบบลองได้หมดเลยตอนนี้เราอยู่ใน บูธ เสี่ยวมี่เสี่ยวมี่เป็นแบรนด์ที่ซึ่ง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลก นี่ เราเจอพี่ณดุษในรายการ Step Geek ด้วยเขากำลังมาถ่ายกันอยู่เลยดิตรงหน้าเราเลย เมื่อกี้อยู่ข้างในอาจจะดูไม่ออกใช่ไหมว่าร้านไหนเป็นร้านไหนบ้างเดี๋ยวเนี่ยพาออกมาดูแผนผังด้านนอกเลยว่ามีร้านอะไรบ้างนะ เจ ไอ บี ไอ ที City หัวเว่ย แอดไว้ แล้วก็มีร้านทั่วๆไปเล็กๆเต็มไปหมดนี่แผนผังก็ประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ตอนเดินเข้าไป วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วพาเข้าไปดูแล้วว่าด้านในบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ก็สรุปแล้วก็ของถูกของเยอะคนเยอะ เวียนหัวจะอ้วกแล้วตอนนี้กลับไปดูหนังกินข้าวดีกว่างั้นไว้เจอกันใหม่บาย